นี่พวกแกฉันเจอนุสรากับมาติกานะกำลังสมัครเข้าชมรมนาฏศิลป์ด้วยแหละพวกแกว่าไง
ตายมันนอกมันนอกอะชมรมอย่างเงี้ยยังมีคนอยากเข้าเหลือแก
เธออย่าไปว่าเขาบางทีสองคนนั้นอาจจะหลงยุคมาจากสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ได้นะ
นอกจริงด้วยมันนอกจริงด้วย
นี่โยมหวังว่าเธอคงเป็นเหมือนสองคนนั้นใช่ไหม
จริงปะ
ไม่รับสายแล้วอ่ะ
โอ้ยไปไหนของมันนะก็นัดกันแล้วไม่ใช่หรอว่าจะมาสมัครด้วยกันวันนี้อ่ะ
หรือโยมมันไม่อยากมาแล้ว
เฮ้ยไม่ดิ โยมมารับวิชานาฏศิลป์จะตายแกก็รู้ไม่ใช่หรอ
นั่นมันเมื่อก่อน
โทรหามันอีกรอบดิ โยม
นุช เป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะ แล้วมัดอ่ะ มัดเป็นไงบ้าง
นี่แกยังเป็นห่วงมัดอยู่อีกเหรอ
ก็ต้องห่วงสิ ก็ตั้งแต่แกไม่อยู่อ่ะ ฉันก็ต้องดูแลมัดเป็นสองเท่า จะว่าไปอะนะ มัดก็เด็กที่สุดในบรรดาเราสามคนเลยนะ แล้วนิสัยเอาแต่ใจของมันเนี่ย รักษาไม่หายง่ายๆจริงๆ
นุช แล้ว แกเชื่อเรื่องผีนางสีดาไหม
อืม แรกๆก็เชื่อนะ แต่ตอนนี้ไม่เชื่อแล้วล่ะ
ถ้างั้น แกรู้ไหมว่า ตู้หนังสือล้มทับแกได้ไง
รู้สิ เรื่องแบบนี้ จะมีฝีมือใครถ้าไม่ใช่มัด
นุช แก แกรู้แล้ว แล้วทำไม
แกจำได้ไหม ตอนเราเรียนมัธยมอ่ะก็มีแต่แกกับฉันที่มักจะได้เป็นตัวเอก มัดมันก็คงเก็บกด อยากจะเป็นที่หนึ่งกับเขาบ้าง ซึ่งฉันก็เข้าใจมันนะ
แล้ว แล้วนี่ แกไม่โกรธมันเลยเหรอ
ตอนนี้ ฉันก็มีเพื่อนซีแค่มัดคนเดียว ฉันไม่อยากเสียเขาไปอีกอะ
กินอะไรดีอะวันเนี้ย อยากกินจริงๆนะ
เออนุชมาร์ค ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ คือ ฉันขอโทษ ที่วันนั้นทิ้งพวกเธอไปอ่ะ คือคือฉันได้รับโทรศัพท์แล้ว แต่ แต่แต่ฉันก็ไม่ได้ไปตามสัญญา ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ฉันขอโทษ
ไปกันเถอะมา
มาร์คนุช
เธอ เธอเป็นไรหรอร้องไห้ทำไมอ่ะ เฮ้ยเธอมีอะไรบอกเราได้นะเดี๋ยวเราจัดการให้
เปล่า ไม่มีใครแกล้งฉันหรอก ฉันทำตัวเอง
ใจเย็นนะ อืมใช้น้ำตาก่อน
ขอบคุณนะเธอ
เลลาเรียกเราว่าเลก็ได้
โยง พาวพโยง
เธอไม่ต้องคิดมากแล้วนะ มันผ่านไปแล้วอ่ะ
ขอบคุณนะ
อืม ขอยืมตังค์สองร้อยดิ หล่อเล่น <laughs>
เอาล่ะ วันนี้พอแค่เนี้ย กลับกันเถอะ
นี่ฉันต้องมานั่งเฝ้าเธอซ้อมรำแบบนี้ทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่ จนกว่าจะถึงงานวันอาทิตย์
รู้อย่างนี้นะฉันไม่น่าร่วมมือกับคนอย่างเธอเลย
นี่อย่าบ่นได้ไหม ที่ตอนรับเงินไม่เห็นจะบ่นสักแอะ
ก็ตอนแรกฉันไม่รู้นี่ว่าเธอจะเล่นงานเยนุชถึงขั้นเข้าโรงพยาบาล นึกว่าจะให้แค่กุเรื่องผีหลอกทุกคนก็เท่านั้น ถ้ารู้อย่างนี้นะฉันไม่ร่วมมือกับคนอย่างเธอแน่นอน
เอานะไม่มีใครรู้หรอกนะ ถึงรู้ก็ไม่มีหลักฐานเชื่อฉันสิ
ไป
ไหน ใครคือนางสีดาเมียข้า ข้าจะเอาอยู่ด้วย
ผีหลอก
เอ็งใช่ไหมนางสีดา
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ถ้าไม่ใช่ มาซ้อมรำอะไรดึกๆดื่นๆแบบนี้
แกแหละแกเป็นนางสีดาไป
หรือว่าเอ็งคือนางสีดา
ไม่ใช่ค่ะหนูเป็นเพื่อนเขา ใช่ค่ะเนี่ยแหละค่ะนางสีดาเนี่ยแหละค่ะ หนูไม่ใช่อ่ะนี่ต่างหาก
ถ้าเอ็งสองคนไม่ใช่นางสีดา วันพรุ่งนี้ไปลาออกจากชมรม
พวกหนูจะไปถอนตัวพรุ่งนี้เลยค่ะ
แล้วไปสารภาพเรื่องราวทั้งหมดด้วย
เรื่องอะไรคะ
พวกเอ็งทำอะไรในชมรมนี้อย่าคิดนะว่าข้าไม่รู้ข้าไม่เห็นน่ะ
ค่ะค่ะค่ะหนูขอโทษค่ะหนูผิดไปแล้วพรุ่งนี้หนูจะไปสารภาพกับอาจารย์ทุกอย่างทุกเรื่องเลยค่ะจะทำอะไรหนูเลยนะคะหนูกลัวแล้วอ่ะ หายไปไหนแล้วอะ
ถ้าพวกเอ็งไม่ทำตามที่สัญญาข้าจะกลับมาพวกเอ็งไปอยู่ด้วยอยู่ด้วย
ผีหลอก ไปเลย
ว่าแต่แผนของคุณ pob เมื่อวันก่อนเนี่ยเจ๋งเป้งไปเลยนะ ทำเอายายสองตัวแสบมันน่ะรีบแจ้นไปขอโทษอาจารย์นาตยาแทบไม่ทันน่ะ นะ
เออเออแล้วสองคนนั้นเขาโดนลงโทษอะไรด้วยหรือเปล่าอ่ะ
ได้ข่าวว่านุสลาเขาไม่เอาเรื่องนะคะสองคนนั้นเนี่ยก็เลยโดนทันบน
อืมนุสลานี่ใจดีจริงๆเลยเนาะเพื่อนทำกันขนาดนี้เนี่ยยังไม่เอาเรื่อง สมแล้วแหละที่เป็นนางสีดาตัวจริงของชมรมนาฏศิลป์
ใครบอกว่านุสลาได้เป็นนางสีดาคะ นุสลาต้องเข้าเฝือกที่แขนตั้งเดือนนึงอะ
เฮ้ย แล้ว อาจารย์นาตยาจะเลือกใครเป็นนางสีดาคนใหม่อ่ะ
พี่สุริยาที่เธอสงสัยก็คือคนในรูปนี่แหละ
แล้วนี่ก็คงจะเป็นอาจารย์ใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ เราสองคนเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกัน และก็ยังเป็นเพื่อนร่วมชมรมนาฏศิลป์กันด้วย
ฮะ เออ นี่ อาจารย์เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยนี้ด้วยเหรอคะ
ใช่ แต่ว่าอาจารย์อ่ะไม่เคยได้รับบทนางสีดาเหมือนสุริยาเขาหรอกนะ
แล้วก็ ไม่เคยมีใครได้รับบทนางสีดาตั้งแต่รุ่นพี่สุริยาเสียชีวิตไปใช่ไหมคะ
สุริยาเนี่ยเขาเป็นคนที่พิเศษมาก มีพรสวรรค์ แล้วก็รักในวิชานาฏศิลป์มาก ดังนั้นการที่เธอได้รับเกียรติเป็นนางสีดาคนที่สองของชมรมเนี่ย ถือได้ว่ามีความหมายมากเลยนะ พยายามทำให้เต็มที่
ค่ะ หนูจะพยายามเต็มที่ค่ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะออกไปรอข้างนอก จะได้มีเวลาทำสมาธิอีกสักหน่อยนึงนะ เดี๋ยวพอใกล้เวลาเนี่ย อาจารย์จะกลับของตามอีกทีนึงนะ
ค่ะอาจารย์
เธอน่ะหรือนางสีดาคนใหม่
พี่พี่สุริยาคะ คือหนูไม่ได้ตั้งใจจะมาแย่งตำแหน่งนางสีดาพี่นะคะ หนูหนูขอโทษค่ะ
หยุด ไม่ต้องมาขอโทษ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ขอโทษไม่ได้ค่ะ พี่ให้อภัยหนูด้วย หนูยังไม่อยากตาย
<laughs> โห เด็กเนาะเด็ก ที่ฉันอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะว่าฉันอยากจะเห็นหน้านางสีดาคนใหม่สักทีต่างหาก ฉันอยากเห็นรุ่นน้องที่มีทั้งความงามแล้วก็ความดี เพื่อที่จะมารับบทนางสีดาคนใหม่แทนฉัน แต่ก็รอมาเป็นสิบสิบปี ไม่มีใครที่ใกล้เคียงกับสิ่งที่ฉันหวังเอาไว้เลย จนกระทั่งได้มาเจอเธอเนี่ยแหละ
พี่พูดจริงเหรอคะ
จริงสิ คนที่มีทั้งความงาม และก็ความดีอย่างเธอ สมัยนี้หายากนะ เพราะฉะนั้นแล้ว เธอจะต้องรักษาทั้งสองสิ่งนี้เอาไว้ให้ดีล่ะ
ค่ะ หนูสัญญาว่าจะเป็นนางสีดาที่ดีและเป็นคนดีค่ะ
ได้ยินอย่างนี้ฉันก็สบายใจ
อีกห้านาทีนะพราวพยมพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อย่าให้ความอิจฉาริษยา
วิญญาณ
มาทำลายมิตรภาพระหว่างเพื่อนนะครับ
ฉันก็ยัง
ผมพลทหารคิมหันตั้งตรงใจ
รักเธอฝังใจ
รายงานตัวครับผม
แม้จะสิ้นดวงจันทร์ใช้ไหล ไม่เป็นไรเพราะยังมีเธอ
ปฏิบัติ
ฟ้าจะมืดจะมัวช่างฟ้า คอยมีสายตาหวานและ